คำสงวนสิทธิ์ การนำเสนอข้อมูลนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลเพื่อให้ความรู้โดยทั่วไป มิได้มีวัตถุประสงค์ในการให้คำแนะนำเพื่อใช้ประโยชน์ในทางกฎหมาย ข้อมูลที่นำเสนออาจจะไม่ครอบคลุมตัวบทกฎหมาย ณ ปัจจุบัน ไม่แนะนำให้ใช้ข้อมูลในวิดีโอนี้เพื่อการตัดสินใจ โปรดติดต่อผู้ที่มีใบประกอบวิชาชีพเฉพาะด้านหรือทนายเฉพาะทางในแต่ละประเด็น ไม่รับรองว่าข้อมูลในวิดีโอนี้ไม่มีข้อผิดพลาด
เฮ้ยจูนแกใส่อะไรมาเนี่ยที่นี่มันที่ร้านนะไม่ใช่ที่บ้าน แล้วนี่จะรีบมาทำไมเนี่ย เวลาเข้างานแกอีกตั้งชั่วโมงไม่ใช่หรอ
ขอโทษค่ะพี่ คือหนูจะมาบอกพี่ว่าหนูคงจะมาทำงานไม่ได้สักพักหนึ่งเลยอะค่ะพี่
หมายความว่ายังไงโอเคป่ะ
ไม่โอเคค่ะพี่
เป็นอะไร
โทษนะคะพี่ ขอกินน้ำหน่อยได้ไหมคะ เมื่อคืนไม่ได้กินอะไรทั้งคืนเลยพี่
อ่ะกินอะไรรองท้องไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
อ่ะไหนมีอะไรว่ามาสิ
คือเมื่อคืนแม่หนูเป็นสโตรกอะค่ะ นั่งกินข้าวกันอยู่ดีๆ แกก็บ่นว่าเวียนหัว หนูก็เลยบอกให้แกไปนอนพัก นึกก็ไม่มีอะไร พอสักพักหนึ่งหนูไปดู ปลุกเท่าไหร่แกก็ไม่ตื่น หนูตกใจมากเลยพี่ เลยโทรเรียกนายวัน
แล้วตอนนี้แม่เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้รู้สึกตัวแล้วค่ะ แต่ซีกซ้ายแม่ขยับไม่ได้ ต้องทำกายภาพบำบัดไปสักพักหนึ่งเลยอะค่ะพี่ หนูคงจะมาทำงานไม่ได้อะค่ะพี่ หนูรู้ว่าที่ร้านก็ busy ถ้าพี่ต้องหาคนมาทำงานแทน หนูก็เข้าใจค่ะ แต่ตอนนี้มาทำงานไม่ได้จริงๆ ทำอะไรไม่ได้จริงๆเลยค่ะพี่
เออพี่เข้าใจพี่ไม่ใช่คนไม่มีเหตุผลอีกอย่างเธอก็ทำงานกับพี่มานานแล้วเธอมีสิทธิ์ที่จะหยุดดูแลครอบครัวอยู่นะไม่ต้องเป็นห่วง
บทบัญญัติสิทธิครอบครัวแห่งรัฐแคลิฟอร์เนีย CFRA มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2021 บทบัญญัตินี้บังคับใช้กับนายจ้างเอกชน หน่วยงานภาครัฐ และหน่วยงานส่วนท้องถิ่นในรัฐแคลิฟอร์เนียที่มีลูกจ้างในสถานประกอบการตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป
อ่ะช่วยกรอกเอกสารลาให้พี่ด้วยนะ แล้วก็เขียนไปด้วยว่าจะลากี่วันแล้วก็ลงจำนวนวันให้พี่ด้วย
ค่ะ ตอนนี้หนูขอลาสัก2 อาทิตย์ก่อนนะพี่ วันนี้หมอคงจะบอกได้ว่าแม่จะต้องอยู่โรงพยาบาลนานอีกเท่าไหร่ค่ะ
นายจ้างสามารถกำหนดให้ลูกจ้างต้องแจ้งลาล่วงหน้า 30 วัน หากมีความจำเป็นต้องใช้สิทธิตามบทบัญญัตินี้เพื่อลางาน ในกรณีที่ลูกจ้างไม่สามารถแจ้งลาล่วงหน้าได้ตามกรอบเวลาดังกล่าว เนื่องจากเหตุสุดวิสัย ลูกจ้างควรแจ้งให้นายจ้างทราบทันทีที่สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งด้วยวาจา หรือแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษร และควรระบุรายละเอียดของระยะเวลาที่คาดว่าจะต้องหยุดงาน โดยนายจ้างไม่มีสิทธิ์สั่งให้ลูกจ้างเปิดเผยรายละเอียดใดๆที่เกี่ยวกับการวินิจฉัยโรค และต้องให้คำตอบต่อการลาหยุดงานโดยเร็วที่สุดหรือภายใน 5 วันทำการ
เออดีละเธอก็ทำงานที่นี่มาเป็นปีแล้วทำงานสัปดาห์ละ40ชั่วโมง ปีหนึ่งก็น่าจะได้เกินกว่า1,250ชั่วโมงแล้ว กฎหมายที่นี่เขาให้ลาหยุดได้12อาทิตย์เลยนะถ้าลาป่วย เดี๋ยวคืนนี้พี่จะกลับไปดูว่าเธอมีวันลาป่วยเหลืออยู่อีกกี่วัน
อืม
แล้วเธอลาต่อจากนั้นเธอก็ลาได้นะแต่ไม่จ่ายนะ
อืม
แต่พอเสร็จธุระเรื่องแม่เมื่อไหร่ก็กลับมาทำงานได้ตามปกติ
ค่ะพี่
ลูกจ้างที่เข้าข่ายตามบทบัญญัตินี้ สามารถลาหยุดโดยมีสิทธิกลับเข้าทำงานในตำแหน่งหน้าที่เดิม เพื่อใช้เวลาสร้างความผูกพันกับบุตรที่ตนให้กำเนิด หรือเพิ่งรับอุปการะเป็นบุตรบุญธรรม โดยมีระยะเวลาลาหยุดได้ไม่เกิน 1 ปี นับจากวันที่ให้กำเนิดบุตร หรือวันที่รับอุปการะบุตรบุญธรรม ลูกจ้างที่เข้าข่ายตามบทบัญญัตินี้ สามารถลาหยุดโดยมีสิทธิกลับเข้าทำงานในตำแหน่งหน้าที่เดิม เพื่อใช้เวลาดูแลบุตรหลาน คู่สมรส คู่ครอง บิดามารดา ปู่ย่าตายาย หรือพี่น้องที่กำลังประสบปัญหาสุขภาพร้ายแรง อนึ่ง บทบัญญัติ CFRA นี้ครอบคลุมไปถึงการลางานของตัวลูกจ้างเอง ในกรณีตนเองประสบปัญหาสุขภาพร้ายแรง
เดี๋ยวพี่จะอีเมลแบบฟอร์มใบรับรองแพทย์ให้นะแล้วก็เอาไปให้หมอกรอกแล้วก็เซ็นมาแล้วก็เอามาให้พี่
อืมค่ะพี่
นายจ้างอาจกำหนดให้ลูกจ้างต้องแสดงหนังสือรับรองเป็นลายลักษณ์อักษร จากผู้ให้การรักษาพยาบาลของบุคคลที่มีภาวะสุขภาพร้ายแรงนั้น โดยระบุสาเหตุของการลาและระยะเวลาของอาการป่วยตามการวินิจฉัย อย่างไรก็ตาม ผู้ให้การรักษาพยาบาลไม่สามารถแจ้ง หรือเปิดเผยรายละเอียดของการวินิจฉัยโรค โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้ป่วยเสียก่อน
อย่าลืมเอาใบจากหมอมาด้วยนะ
ค่ะพี่
แล้วส่งข่าวมาด้วยนะว่าแม่เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะจูนไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะและเดี๋ยวหนูจะส่งข่าวมาค่ะ